เวลาที่เรา โปร่งเวลาที่เราปลดตัวเองเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกว่าเรา สู่จุดที่แบบสุดแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกมันเหมือน รหัส ตัวแรกที่มัน กดลงไปแล้วมันโดน มันใช่มันเหมือนเราเปิดประตูอะ หรือว่ามันเรากำลังไขรหัสชีวิตเราระลึกรู้ตัวตนของเราเนี่ยมันมีดอกแรก หรือมันมีรหัสแรกมาแล้วมันเอาถึงบอกว่าทุกคนมีรหัสของตัวเองวิถีชีวิตไม่เหมือนกันทุกคนมีรหัสและใช้ชีวิตตามเลนรหัสของตัวเองซึ่งเราไม่สามารถเข้าไป แทรกแซงได้เราไม่สามารถเข้าไป คาดหวังในชีวิตเขาได้เราไม่สามารถเข้าไปออกแบบชีวิตเขาได้คือชีวิตใครชีวิตมันโอเคไหม แต่ที่เราต้องบอกเมื่อไรที่เรารู้สึกว่าเราสุดในชีวิตแล้วอันเนี้ยมันก็เป็นกุญแจเป็นรหัสแรกที่ นำพาให้เรา คือสิ่งเนี้ยจะกระตุ้นเตือนเราให้เรา บอกตัวเองว่าเราต้องทำสิ่งใหม่ๆและสิ่งใหม่นี่ ถ้ามันใช่ทางมันต้องเป็นความคิดที่ ไปในหนทางแห่งความสุข ความสนุกเบิกบาน คือในด้านขั้วตรงกันข้ามที่เราเป็น เช่นเรากำลังล้มเหลวเรากำลังเจอความท้าทายในชีวิตเนี่ยขั้วตรงกันข้ามมันต้องเป็น ความรู้สึกบวกความรู้สึกที่ขาขึ้นมันต้องเป็นความชีวิตที่สมหวัง มันจะไม่ใช่อารมณ์ขั้วตรงกันข้ามในทิศทางลบ นะจ๊ะเพราะว่าเมื่อไรที่เราเข้าสู่สภาวะเนี่ย พลังงานคลื่นต่างๆการที่เราระลึกรู้เนี่ยรหัสแรกเนี่ย ก็จะหมุนเวียนหมุนเขาเรียกว่าเริ่มหมุนใหม่เริ่มวนสิ่งใหม่ๆก็ ดึงพลังงานเข้ามาหาเรา ในทิศทางใหม่แล้วการที่เราเริ่มที่เราเมื่อเราเริ่ม จักรวาลพลังงานก็หมุนใหม่ พอหมุนใหม่ปั๊บ เหมือนเรา อยากจะวิ่งแล้วเราก็ต้องคลานก่อนใช่ไหมจ๊ะเหมือนกันเราเริ่มคลาน2 วัน 3 วันอาทิตย์2 อาทิตย์เราเริ่ม กระดึบกระดึบเราเริ่มจะเกาะยืนนี่เหมือนกันเลย ให้นึกถึง จุดเริ่มต้นเราต้องบอกแบบนี้ว่าให้ระลึกนึกถึงจุดเริ่มต้นวินาทีที่เราเริ่มต้นการระลึกรู้ในทุกขณะมันต้องเป็นแบบนั้น พอมันเริ่มแล้วปั๊บ หลักฐานอ่ะมันไม่ต้องรอถึงให้ถึงวาระระลึกรู้นะจ๊ะ แล้วยืนยัน 1,000,000%ไม่ต้องจำคือพลังงานเราเนี่ยกฎแรงดึงดูดสิ่งที่นำพาสิ่งที่เหตุการณ์ผู้คนจะเข้าสู่ชีวิตเราเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นต้องรอให้เราพร้อมเพราะเขานำพาตามจิตของเรา ซึ่งจิตของเรากำลังฟื้นกำลัง บ่มเพาะกำลัง ระลึกรู้อยู่ในระหว่างทาง เช่นเดียวกัน ซึ่ง จะใช้คำว่าอะไรคือเป็นการสะท้อน เป็นพลังงานสะท้อน เช่นเดียวกัน เมื่อสะท้อน จุดเริ่มต้นเกิดจากเรา การสะท้อนกับก็สะท้อนออกที่ตัวเรา ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เรากำลังฝึกฝนกำลังปฏิบัติ เขาเริ่มมาจากการสะท้อนเมื่อเรากำลังคลาน สิ่งสะท้อน พลังงานสะท้อนก็ส่งพลังงานให้เราคลาน คลานไปคลานต่อไปคลานต่อไปจนเริ่มจะหยิบจับอะไรเหนี่ยวนำอะไรให้เราพยุงตัวขึ้นที่สูง พลังงานนั่นก็สะท้อน ใจเย็นๆนะจ๊ะสิ่งเนี้ยสิ่งที่เอาให้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติ และมันเป็นธรรมดาของโลกมันเป็นปกติวิสัยของการเกิดเป็นมนุษย์ พลังงานกฎแรงดึงดูดก็ทำเป็นปกติวิสัย แล้วมีอยู่ในทุกๆวินาที ทั้งที่เรารู้และไม่รู้ก็ดี และก็ยังคงอยู่ยังคงมีอยู่ในทุกวินาที ทุกลม ทุกคลื่นพลังงานเป็นอยู่เช่นนั้นและยังคงอยู่และยังมีอยู่ตลอดไป มีมาก่อนนานแล้วและยังปัจจุบันและยังอนาคต มันเป็นเช่นนี้ ฉะนั้นแล้วแอลถึงบอกว่าเมื่อไรที่เราเปลี่ยน เราส่งสัญญาณ เราปรับใหม่แล้วก็จะปรับตามเรา พลังงานจักรวาลก็จะปรับตามเรา เราจะมีหลักฐาน ค่อยๆมีหลักฐานจากพลังงาน คือหลักฐานเนี่ยจะส่งให้เรารู้ว่าเรามาถูกทาง และการที่เราจับหลักฐานเนี่ย มันต้องเป็นสภาวะจิตที่เราตัดสินใจเราล็อกเป้า นั่นนี่กำลังเข้าย้อน EP ตอนแรกๆที่แอลเคยให้มาเป็นอาจจะเป็นความรู้ปลีกย่อย อาจจะเป็นความรู้ที่ให้ลงไปจำเพาะเจาะจงบาง หรือไม่ได้จำเพาะเจาะจงบาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน